แนวโน้มดวงครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของชาวเมถุน งานและเป้าหมายใหม่ คุณจะรู้สึกเหมือนต้องเปลี่ยนบทบาทหรือเปลี่ยนเส้นทางจากที่เคยทำมา มีพลังจากดาวพฤหัสที่ทำมุมกระตุ้นการเรียนรู้และการขยายศักยภาพ คนบางกลุ่มจะเริ่มธุรกิจใหม่หรือย้ายสายงาน การเงิน เริ่มขยับดีขึ้นโดยเฉพาะหากมีความสามารถในการสื่อสารขายพูดหรือการตลาด ผู้ที่ทำคอนเทนต์ออนไลน์หรืองานที่เกี่ยวข้องกับคนจะได้โชค การเงินที่ติดขัดในต้นปีจะเริ่มคลี่คลายแต่ต้องวางแผนระยะยาวอย่างมีวินัย ความรัก ความสัมพันธ์เก่าที่ไม่เสริมพลังจะค่อยๆหายไป คนโสดมีโอกาสได้เจอคนที่พูดรู้เรื่องรู้สึกสบายใจ คนที่มีคู่หากสื่อสารชัดเจนจะพัฒนาได้ดี วิธีเสริมดวงครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราศีเมถุน หนึ่ง เสริมพลังการสื่อสาร ธาตุลม ราศีเมถุนเป็นราศีธาตุลมการสื่อสารคือหัวใจของคุณ ใช้คำพูดที่ทรงพลังเช่น ฉันพูดในสิ่งที่ฉันต้องการอย่างชัดเจนและมีพลัง ฉันดึงดูดคนดีๆและโอกาสดีๆด้วยคำพูดของฉัน เขียนสิ่งที่ต้องการทุกเช้าลงในสมุดเพื่อโค้ชจิตใต้สำนึก สอง เสริมดวงด้วยสัญลักษณ์พลังแห่งการเลือก ปีนี้จักรวาลจะเปิดทางให้คุณเลือกใหม่ขอให้ตั้งใจเลือกสิ่งที่รักและใช่ ใช้เครื่องรางที่เกี่ยวข้องกับปีกหรือ กุญแจ หรือว่าสัญลักษณ์ infinity ไว้บนโต๊ะทำงานหรือมือถือเพื่อเตือนว่าคุณมีสิทธิ์เลือก สาม ไหว้ขอพรเทพหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวกับการพูดการค้าขายการเปลี่ยนแปลง เช่น พระพิฆเนศเปิดทางความสำเร็จ พระแม่สวดีสื่อสารดีมีปัญญา พระแม่ลักษมีเงินโชค โอกาส หรือบูชาจิตตัวเองทุกเช้าฉันเปิดทางให้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นวันนี้ สี่ วอลเปอร์เสริมดวงครึ่งปีหลังเฉพาะราศีเมถุน โทนสีฟ้าเหลืองอ่อนขาวนวล สัญลักษณ์ ปีกทางแยกดอกไม้บานกล่องของขวัญที่เปิดออก ข้อความทรงพลัง ฉันเป็นคนใหม่ที่พร้อมรับโอกาสใหม่ทุกวัน จักรวาลกำลังทำงานร่วมกับฉัน คำอธิษฐานเสริมพลังครึ่งปีหลังใช้ได้ทุกวัน ข้าแต่พลังแห่งจักรวาล ข้าพเจ้าขอปลดปล่อยตัวเองจากความเชื่อเก่าความกลัวและการลังเลใจ ขอให้ข้าพเจ้าเห็นทางใหม่ที่ชัดเจน ขอให้คำพูดของข้าพเจ้าเต็มไปด้วยพลังแห่งความมั่นใจและเมตตา ขอให้จักรวาลส่งโอกาสดีคนดีและพลังดีเข้ามาในชีวิตข้าพเจ้าทุกวัน ข้าพเจ้าเปิดใจรับความเปลี่ยนแปลงอย่างสง่างาม และขอให้ทุกการเปลี่ยนแปลงนำข้าพเจ้าไปสู่ชีวิตที่สอดคล้องกับจิตวิญญาณอย่างแท้จริง สาธุ